ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่คือตลาด อ่าตลาดเจ้าหลาวครับเจ้าหลาว
ตลาดอะไรครับ
เรามาซื้อ หอย
หอย
จะไปซื้ออ่ากุ้ง
ตามไปครับตามไปไปดูกุ้ง
กระปูนะนะมามันต้องมันต้องต้มอ่ะนะ
ใช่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 เดี๋ยวนี้ไปดูกันไปเดือนหน้า
อยากได้อยากได้กุ้งอ่าหมึกสดหมึกสด
หมึกสด
ช่วยหาหน่อยช่วยหาหน่อย โธ่เอาไหม
ปู
ปูไงอยากกินปูไม่ใช่เหรอ อู้นี่ไงเห็นแล้ว
อ่าห้าสิบบาท
โอ้ต้มเลยเลย
เอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาไหน เอาไหนครับ
มันต้องทำนะเนี่ย มัน
ใช่มันต้องทำว่ะ
เขามีเคียงให้ไหม
อะไรเดี๋ยวเราทำให้ทำขี้ให้
ไม่มีว่ะ เอาทำขี้ให้เนาะ
อ่า
โอเค เอานี้ไหมเห็นเนาะ
เอออันนี้ดีน้อยดีไม่ต้องซอย
อันนี้เออไม่ต้องซอย
เอาเท่าไหร่ดีจ๊ะ
อันนี้โลละสองร้อยนะครับ
สองร้อย
เอาโลหนึ่งก็ได้ครับ
ครับแป๊บนะ แบ่งเดี๋ยวแบ่งมึกให้เขาแป๊บนะ
โลหนึ่งแม่ค้าใจดี
อ่าเดี๋ยวเราทำให้ฟรีทำขี้ฟรี
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงผมซื้อ
ไหมคะ ที่นี่รับลวกรับย่างนะจ๊ะ
อะไรกันวะ